ช่วงก่อนโควิดล็อกดาวน์เนี่ยมันมีละครเรื่องหนึ่งซึ่งใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเนี่ยเป็นซูเปอร์สตาร์ในวันนี้ เพราะบทบาทที่เธอเล่นในใบไม้ปลิดปลิว ใบไม้ปลิดปลิวเนี่ยใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเนี่ยเล่นเป็น trans แล้วตีบทแตก แต่ว่าที่ผมนั่งเล่าให้ฟังก็คือว่าเฮ้ยสำหรับวัยรุ่นซึ่งดูใบไม้ปลิดปลิวเนี่ยเขาเนี่ยแหละเขาได้รับอิทธิพลทางความคิดจากทมยันตี ไอ้สิ่งที่ผมรู้สึกประทับใจจริงเพราะว่าในขณะที่ผมดูละครซึ่ง เรื่องใบไม้ปลิดปลิวเนี่ยพี่แซมเนี่ยนะฮะคุณแซมยุรนันท์ภมรมนตรีเนี่ยแกเล่นใบไม้ปลิดปลิวได้ดีมาก ด้วยอารมณ์ที่แกใส่ของความที่เป็นบิดาที่มีความรู้สึกผิดหวัง ผิดหวังกับชีวิต แล้วก็เป็นคนซึ่งมีความทั้งเจ้าชู้ ทั้งเป็น misogynist womanizer แต่ว่าก็รักลูกแต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ระดับดาราซึ่งสมควรเป็นซูเปอร์สตาร์แต่ที่คุณรู้ไหมว่ามันสุดยอดขนาดไหน คือตอนที่ผมดูใบไม้ปลิดปลิวเนี่ยผมไม่รู้นะฮะว่าใบไม้ปลิดปลิวเนี่ยคุณทมยันตีเขียน ผมไม่รู้ แล้วตอนนั้นก็ผมก็เซ็งๆอยู่ ผมก็ search เข้าไปดูใน Google ว่าผมก็พิมพ์คำว่าใบไม้ปลิดปลิวเข้าไปบทประพันธ์ ผมจะสั่งหนังสือมาอ่าน เพราะผมรู้สึกว่าไอ้คนซึ่งเขียนเรื่องอย่างนี้ได้เนี่ยเฮ้ยแม่งต้องไม่ธรรมดา ผมก็เลยสั่งมาอ่านไอ้สิ่งที่เหลือเชื่อเกี่ยวกับฝีมือการเขียนของทมยันตีก็คือว่า อารมณ์ที่นักแสดงอย่างแซมหรือใบเฟิร์นเขาถ่ายทอดออกมา อารมณ์นั้นซึ่งคนเนี่ยที่เป็นนักแสดงถ่ายทอด ด้วยรอยยิ้ม ด้วยฝีปากที่กราดเกรี้ยว ด้วยสีหน้า ด้วยแววตา ด้วยน้ำตาเนี่ยด้วยรอยยิ้มเนี่ยด้วยน้ำเสียงที่โกรธเคือง ด้วยอารมณ์ที่ออกมาจากเรือนร่างเนี่ยนะฮะสิ่งที่ใบเฟิร์นและสิ่งที่แซมได้ทำกับ character เนี่ยนะฮะคุณทมยันตีเขาทำด้วยคำพูดและภาษา ที่ออกมาจากปากกา ไอความที่เป็น literary icon หนึ่งในสุดยอดนักวรรณกรรมตลอดกาลในประเทศไทยเนี่ยนะก็คือทมยันตีเขาถ่ายทอดอารมณ์นั้นเนี่ยซึ่งแฝงมากับเนื้อหา ซึ่งมีนัยยะทางสังคม รวมทั้งบทเรียนเกี่ยวกับชีวิตนะฮะทมยันตีถ่ายทอดทั้งหมดนั้นเนี่ยทั้งอารมณ์ทั้งเนื้อหา ทั้งวาระเกี่ยวกับสิ่งที่เขาต้องการและไม่ต้องการเห็นในสังคมเนี่ยเขาถ่ายทอดออกมาผ่านปากกา ผ่านคำพูดคำพูดที่เขียนเป็นคำพูดอย่างนี้ซึ่งถ้าคุณเขียนข่าวเนี่ยนะฮะ คุณถ่ายทอดข้อมูลใช่ไหมการถ่ายทอดข้อมูลออกมาเนี่ยนะฮะจากผู้เขียนเนี่ยโดยการที่ผู้เขียนไปซึมซับข้อมูลมาแล้วเขียนออกมาเป็นข่าวเนี่ย มันเป็นเรื่องซึ่งไม่ยาก แต่ว่าทมยันตีเขาถ่ายทอดความรู้สึก ผ่านคำพูด แล้วความรู้สึกที่ผมได้ตอนที่ผมอ่านใบไม้ปลิดปลิว มันเป็นความรู้สึกที่ยิ่งไปกว่าตอนที่ผมดูใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเล่น หรือแซมยุรนันท์เล่น คือเอาง่ายๆคือตัวอักษรซึ่งเป็นคำพูดซึ่งโทมิยันตีเลือกเนี่ย มันตีบทแตกนะฮะมันตีบทตนเองและ character ที่โทมิยันตีสร้างขึ้นมาเนี่ย แตก เขาสร้าง character เขาถ่ายทอดอารมณ์ของ character และเขาให้คำพูดประกอบอารมณ์นั้น ด้วยภาษาซึ่งสละสลวยโคตรทีผมต้องพูดผมต้องใช้คำภาษาอังกฤษคำนี้ มันโคตร smooth เวลาอ่าน